ด้วยความที่เราเคยมีปัญหาผิวหน้าหมองคล้ำจุดด่างดำก็เต็มไปหมด และเราก็ใช้ตัวนี้เป็นประจำหมดไปแล้วหลายกระปุกตัวนี้เลยนิสิตครีมเกลือชมพู ยกหน้าตึงดึงหน้าเด้ง ด้วยครีมแบรนด์ไทยที่ขายดีใน watsons จบปัญหาผิวแห้งใช้แล้วผิวหน้าชุ่มชื้น อิ่มฟูแบบสัมผัสได้ เนื้อครีมของเขานะคะ มีความบางเบาซึมง่ายและไม่เหนียวเหนอะหนะตัวนี้เขาเป็นครีมแบรนด์ไทยที่มีส่วนผสมจากเกลือชมพู ช่วยให้หน้ากระจ่างใสและมีวิตามิน บี สาม แถมยังมี tranexamic acid ช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำได้ด้วย และยังไม่พอเขาใส่ไฮยาลูรอนมาช่วยเติมพวกร่องแก้มริ้วรอยต่างๆ ให้ตื้นขึ้นอีกด้วย เราจะใช้เป็นประจำทุกวันเช้าเย็นเลยค่ะทุกคน บอกเลยว่าดีจริง วางใจได้เลยในความปลอดภัยของตัวนี้ เขาไม่มีสารอันตราย ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้นะคะ เป็นครีมที่ขายดีมากๆใน watsons เลย พิกัดสามารถหาซื้อได้ที่ watsons ทุกสาขาใกล้บ้าน หรือสามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้เลย ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ได้ ห้ากระปุก แถมสบู่อีก หนึ่งก้อน ตกกระปุกละไม่ถึง สองร้อย บาท คุ้มมาก